สวัสดีจ้า
อืมข้าวเหนียวนี่
มาจ้า
ข้าวเหนียวว่านตัวนี้
ตับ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 
อืมใช่ กินกิน
ส้มตำ ตำข้าวโพด
กินให้อิ่ม ข้าวไม่พอบอก
อ้าวช้อน
ข้าวเยอะ
อืม ยำ ยำปู
เทียบไม่กินเหรอ
ยำปูม้า
ทำอะไร
ไม่รู้
สอนลาย
หนังหมาอยู่เลย
สอนลายมือบานบ่อีบานคือบ่ผีบาน
ไม่ขายนะเนี่ย
เอาไม่ได้ไม่ได้ลงเฟซไอ้แท็กไอ้ยายหยวกบ้าง <laughs> พี่อภิธนาการ จากศรีเกต พี่น้อง อภิธนาการจากศรีเกตจ้ะ
ไม่ขายนะเนี่ย หลัง หนังงอนหายเจ้าของ
ไปไหน
อ่าไม่น่านางง้อจังก็ต้องตำสมแสบเนาะ
กินไหมล่ะ
ไป ขายคงขายของในหน้างอไม่ท้าย เรามาซื้อเรื่องประเดี๋ยวมาขอเนี่ย
เขาขายรสชาติเนาะเขาไม่ได้ขายหนา เออ <laughs> เขาขายหนาเนาะเขาไม่ได้ขายหนาเนาะเขาไม่ได้ขายความสวยเขาขายส้มตำรสเขาขายรสชาติเขาขายฝีมือ เนี่ย
กิน
อืม ปูมาพี่น้อง
บอกก่อนได้นะฝีมือไหน
โอเคอยู่ อืม เนื้อ
น่ากินเด็ก
น้ำตกร้านนั้นเนาะอาจารย์แต่อยู่ไหนก็อยู่ไอ้วะ บางสายไหม หน้าศาลน่ะอืมร้านได้เสียบเนาะ
เฉียบทิพย์
อืม ฝีมือบ่ค่อยตกเลย ไปไหนก็แซ่บย่ำนั่น ขอบคุณนะคะพี่น้องทุกท่าน กินส้มตำหลายๆอย่างจ้ะพี่น้อง ทั้งน้ำตกหมูทั้งตำข้าวโพด
โอมปู
ยำปูม้าหลายอย่างเลย
ดูค้าง อืมเพราะว่ามันกินยากกับปู ไม่ค่อยชอบ
นางดื้อถามได้บ่ากินหยังเอาไม่ได้เมื่อไหร่ ว่ามาเขาบ่ถามเอาหยังดี อืม มาซื้อมาแล้ว ในมือให้เลือกอยู่ผู้เดียวซื้อมาแล้วก็ต้องกิน
อืม
แซ่บแบบก็ต้องกิน
คือมีเหตุผล
อืมถามว่าเอาหยังเอาแบบไหน เอาหยังเพิ่มอีกบ่
อืมอ้วนขึ้นเนาะ
ใช่
มึงอ่ะ
อืมไม่เอา
ก่อนผอม
<laughs> ก็โดนอะไรกินแต่หมู
อืม
เล่นเกมเยอะ ผอม
ไม่กินมากกว่า
เนื้อเยอะ
เอาข้าวสวยไหมล่ะ
อืมเยอะตั้งเยอะแยะ
เนื้อเนื้อก็ตักเอาเต็มหม้อเลย
อ่า คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า
กินกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเดี๋ยวนี้
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไม่ขึ้นไม่แปลก เดี๋ยวขึ้นมาเท่าไหร่วะ
ช่องเต็งตองชาแนลเพียวๆเรียวๆด้วยนะจ้า
ขึ้นมาแปดโล กิน